400-500ซ้ำแต่มันก็เป็นความสุขแบบนี้พี่น้องจ้ะ การที่อายเฮ็ด YouTube นี่คืออายมักจ้ะเบิ่งแค่นี้จ้ะ ว่าความฟินของวันนี้ สุดยอดขนาดไหน เอากลุ่มเดียวนี้มือเฮือเลยจ้ะกลุ่มเดียวกลับบ้านเลย โอ้ย สายเนาะ ดึงออกมาแบบนี้เลยจ้ะเห็ดชนิดนี้ โอ้ยบ่คิดว่าสิพ้อจ้ะ ความเห็ดดำนี่คือวิธีถนอมเห็ดของอายเนาะจ้ะเนาะ อบแห้งจ้ะ อบแห้งแล้วก็ เอากลับไปไทยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้กินอันนี้ก็เป็นเห็ดเหลือง ชั้นนี้ก็เป็นเห็ดเหลือง นี่ present เห็ดส้มจ้าได้3ถาดเด้อจ้าเด้อไปแป๊บเดียวนางเอ๋ย นี่เนาะ ก็อบประมาณ6 ชั่วโมงจะแห้งแล้วก็แพ็คใส่ถุงซิปเลย ไปหา2เทื่อนี่ได้อบเทื่อเดียวจ้ะ รอลุ้นกับคลิปหาเห็ดดำต่อไปเนาะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> It's my face. <laughs> Are you joking?
Yeah.
But no.
So look.
เบียร์ช้างเบียร์ช้าง
Yes.
You will be on the video. Huh?
Yes.
You don't mind?
Okay.
I can was in video. I can was in time.
Anywhere.
Every.
No problem.
<laughs> This is no problem.
<laughs> Okay.
<laughs>
Okay.
But now.
You go to swim now?
ผมรักคน <laughs> ผมรักคน
Okay.
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อายพาพี่น้องมาย่างโคกจ้ะ มาผู้เดียว ให้พ่อใหญ่มาถิ่มไว้จ้ะมื้อนี้เพิ่นจะทำธุระเนาะไปเฮ็ดธุระไปตัดผมไปนั่นไปนี่อายก็เลยบอกว่า พี่ถิ่มอายไว้ในโคกแน่3 ชั่วโมงค่อยมารับอายว่ะ มาถิ่มไว้ตรงนี้นะ ผิดพลาดแฮงเลย ป่ามันแห้งจ้ะเดี๋ยวสิย่างไปทางพุ่น ถ้าบ่ได้ก็ ออกกำลังกายอีกแล้วเนาะ ย่างไป3 ชั่วโมงนี่เหงื่อแตกพาดพี่น้องจ้ะ ไปค่ะไปลุ้นว่า วันนี้ อายสิได้กรีดให้พี่น้องเบิ่งมาเนาะ ไปกันเลยค่ะเป็นเห็ดหนังไก่เนาะ อันนี้อายก็เอามืออบด้วยจ้ะเห็ดนี่ก็เอาเนาะ มืออบตัดขา ทีหลังเนาะจะไปแบบไวๆ มึงเห็ดขมนี่ บางคนเพิ่นก็กินนะจ๊ะเด้อเห็ดขมนี่เนาะ เอาออกซ้ำ พอสิจับเล่นจักหน่อยออกซ้ำนางเอ้ยขอโทษเด้อเอ้ยขอโทษเด้อเห็ดเด้อ เบิ่งนี่จ้ะเห็ดขมเนาะเอาไปดองนะเขาจะว่าฝรั่งเอาไปดองแต่บ่กินแล้วจ้ะ เอ้ยขอโทษเด้อนางเด้อ เห็ดหนังไก่จ้ะ บ่มีคน บ่มี เอาเนาะ เห็ดหายากเด้อมื้อนี้นะ ฝนบ่ตก โอ้ยนี่เอาบ่ได้แล้วจ้ะ ให้ได้ไหม ได้อยู่จ้ะ ไปค่ะอายบ่เห็น วันนี้จ้ะ เห็ดหนังไก่ พ่อใหญ่ถิ่ม3 ชั่วโมง ย่างเข้าไปเจ้ามานี่ ไป ก็แก่แล้ว แก่แล้วจ้ะ อันนี้ก็แก่แล้วนี่ แก่แล้วกลิ่นมันแห้งจ้ะ เห็ดหนังไก่ชนิดนี้เนาะเบาไป พี่น้อง อุ้ยอายอยากกิน กินโอ้ยเต็มเลย ป๊าด พี่น้องจ๋า คือดงเห็ด ขาส้ม ป๊าดเต็มเลย คือบ่ไกลจากอันเมื่อวานนี้เลยจ้ะบ่ไกลจากนั่นจ้ะ แล้ว ก็บ่มีไผมาเห็น ป๊าด วงใหญ่เลยพี่น้องจ๋า เขาเก็บกันเลยเนาะ เก็บกันเลยจ้ะ อุ้ยพี่น้องจ๋าเหี่ยวพร้อม เหี่ยวแล้วพอดีเลย เราก็ไม่ต้องตากเห็ดชนิดนี้เคยบอกเลยจ้ะมันเปราะเนาะขามันจะเปราะจ้ะ เสียงดังบ่ได้อีกแล้ว เพราะว่า เขาเจ้าออกกำลังกายอาจจะเก็บช้าๆเนาะจ้ะเนาะรอบก่อนอาจเก็บเร็วเพราะ ไอตื่นเต้นจนกล่องมัน ส่ายเนาะ ดึงออกมาแบบนี้เลยจ้ะเห็ดชนิดนี้ โอ้ยบ่คิดว่าสิพ้อจ้ะ คือย่างเบิ่งจากอันเมื่อวาน อันเมื่อก่อนเนาะ เขาเจ้ามาบ่ฮอดเลยนี่เอ้ยเขาเจ้าก็มาแล้วคือกันเลยนี่ มาแล้วจ้ะ แต่ มันอาจจะเพิ่งบานเนาะ เออก็มาฮอดคือกันค่ะมันเยอะมากๆ เห็ดดำอันนี้เป็นเห็ดดำที่สวยมากเลยพี่น้องจ๋า บางทีเขาจะเอาแล้ว อยู่พอจะเขาเอาบ่หมด นี่ นี่จ้ะ แล้วสิให้เขาเอาหมดได้จังได้ <laughs> พี่น้องมึงนี่ มึงนี่ นี่ ป๊อดตัวนี้ มึง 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 ป๊อด เอากลุ่มเดียวนี้เมือเฮือนเลยจ้ะ กลุ่มเดียวกลับบ้านเลย โอ้ย โอ้ย พี่น้องมึงนี่ เขาเจ้าก็มาเอาแล้วแหละ แต่ โอ้ย พี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ย พี่น้องป้องปาย พี่น้องมึงนี่ โอ้โหย โอ้ย อุ้ย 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 โอ้ย อยากกรี๊ดเด้ โอ้ย พี่น้องมึงนี่ เบิ่งแต่ขา เบิ่งนี่ วงใหญ่ปานใด น้องเบิ่งจ้ะ พี่น้องเบิ่งเอา โอ้ย เหยียบซะละเบ้อ เบิ่งนะ โอ้ย พู้น ออกฮอดพู้นพู้น เดี๋ยวอ้ายเก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแค่นี้จ้ะ ว่าความฟินของวันนี้ สุดยอดขนาดไหน โอ้ย ไอ้กูโชคดีอีกแล้วหนึ่งวัน ไปจัดการพี่น้อง เมื่อกี้นี้ อ้ายไปข้างในโคกแล้วเด้อจ้ะเด้อ อ้ายคิดว่าคือคนเฮามันจะรู้เนาะ คือเฮาฮู้เห็ดปวกว่าออกตอนใด ตรงไหนแบบนี้บ้านเฮา อันนี้คือเขาเจ้าก็ฮู้ เขาเจ้าก็เลยมาเก็บ โอ้ย ฟินไหม เยอะอีกแล้วเห็ดดำของอ้าย ค่อยๆ หมุนกล้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปด้วยกันเลย โอ้ย พี่น้องมึงดิ โอ้ย สุดยอด คือแต่ว่าเขาบ่เห็น แต่ที่ไหนได้คืออ้ายคิดว่าเขาจะเอาเต็มคุตั้งแต่อยู่ตรงพุ้นแล้วจ้ะ แล้วมันก็เลยแบบ ตรงนี้ก็เลยเอาบ่หลาย เป็นเก็บกดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้เว้านี่นะ ถ้าบ่ข้างทางก็บ่เจอเห็ดก็ได้ บ่ว่าเห็ดเหลืองเห็ดหยังต้องย่างข้างทางหมดเลย เต็มคุแน่นอนวันนี้ เต็มคุแน่นอน อย่าเพิ่งมีคนมาแล่นเด้อจ้ะเด้อ เขาเจ้าเห็นอ้ายเลยเด้อนี่ อันนี้เป็นถนน ถนน สิตั้งใจบ่ให้มันหลายเด้อจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนั้นนะตื่นเต้นหลายจนหลาย ไม่ต้องแบบวอรี่เลย ให้พ่อใหญ่เมือเฮ็ดงานเพิ่นจัดการเองเลย 3 ชั่วโมง ว้าว น้องจ๋า คือมาโพดโพเลยเบิ่งนี่ เห็ดตัวนี้มันเปาะๆ เด้อจ้ะ เด็ดง่าย มันบ่คือเห็ดขาสีน้ำตาล นี่ ว้าว ฟินฟินไปเลย เสียงรถ เสียงรถนี่บ่ปานใดจ้ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ <laughs> ย่านแบบว่า คือมาหาเห็ดคือกันแบบนี้พี่น้องจ้ะ อุ้ย โพดโพไหม โพดโพไหมคะ เก็บกด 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 ได้เก็บเห็ดดำอีกแล้ว ดีใจเด้ นี่ภาวนาเลยว่า ฉันย่างไปนี่ขอให้เห็นเห็ดแน่เถาะ ว่าซั่น เห็ดอันนี้แหละจ้ะ เห็ดขาดำนี่แหละ ภาวนา เห็นบาดนี่ น้องมึงนี่ โอ้โห พี่น้องมันคือฟินแท้ พี่น้องฟินกับอายแน่ พี่น้องจ๋า โอ้ย ศึกของคนมักเก็บเห็ดสิเป็นแบบนั้นอีหลี แต่อายบ่รู้นะผู้อื่นนะ คือเป็นหยังอายคือกรี๊ด กรี๊ดแบบบ่ได้แกล้งที่สิกรี๊ดเด้อจ้ะ คืออายดีใจอะ ดีใจที่แบบได้พ้อเห็ดพ้อหยังแบบนี้แล้ว แบบมีคนเม้นมาแบบว่า ได้เงินจาก YouTube เยอะเหรอ ไปหาเห็ดประเทศนั้นประเทศนี้ บ่เกี่ยวเด้อจ้ะเด้อ มันเงิน YouTube มันก็บ่ได้หลายดอก แต่มันเป็นความสุขเนาะจ้ะเนาะ มันได้เที่ยวพร้อมแบบนี้เนาะ ได้เที่ยวได้หาเห็ด ได้เบิ่งทำบ้านเมืองเขาจ้ะ เงิน YouTube มันก็บ่ได้หลายดอก เพราะว่าปกติก็ถ้าบ่เฮ็ด YouTube ก็พ่อใหญ่เพิ่นก็มักเที่ยวอยู่แล้วแบบนี้เนาะ อันนี้คือมันก็เป็นแบบพาพี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเห็ดแต่ละประเทศเป็นแนวใดแนวใดเนาะ มันบ่ได้หลายดอกจ้ะเงิน YouTube แต่มันก็เป็นความสุขของเฮา ที่แบบว่าเฮาได้เฮ็ดแบบนี้พี่น้องจ๋า คืออายนี่อายมักหาเห็ด อายก็ไปหา เงิน YouTube ก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่เฮาบ่ได้หวังจาก YouTube หลายจ้ะ ความสุขของเฮาคือการได้เก็บเห็ด อันนี้คือเห็ด บ่แม่นเห็ดดำเด้อจ้ะ อายก็เลยบ่ได้โฟกัสว่าได้เงินน้อยเงินหลายเนาะ ความสุขก็เฮ็ดไปจ้ะ มาฟินกับหมู่นี้จ้ะ ฟินฟิน ยุงก็มา ฟินฟิน บางคนคิดว่าการที่บางเทื่อนี่ยอดวิว 2-3 หมื่นนี่บ่ได้ฮอด 400-500 ซ้ำแต่มันก็เป็นความสุขแบบนี้พี่น้องจ๋า การที่อายเฮ็ด YouTube นี่คืออายมักจ้ะ อายมักการทำมาหากิน หาเห็ด หาหน่อไม้ เก็บผลไม้แบบนี้ อายก็เลยแบบ เงินก็เป็นรางวัลที่อายได้มาเนาะ เดือนหนึ่ง 20,000 30,000 40,000 ป๊าด พี่น้องเบิ่งคน สุดยอดเลย แล้วแต่ว่าแต่ละเดือนนั้นสิมีคนเบิ่งเฮาหลายน้อยส่ำใดแบบนี้เนาะ นอกจากบ่แม่นว่ามันได้หลายเด้อจ้ะ เพิ่นเข้าใจว่ามันได้เดือนละเป็นแสนๆ บ่แม่นจ้ะ เดือนละ 8,000 ก็เคยได้ เดือนละ 5,000 ก็เคยได้แล้ว บางเดือนก็ 3-4 หมื่น แล้วแต่จ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ อายว่านะ เว้าเสียงค่อยแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าหยังบ่ ไปบอกจะอยู่ข้างทาง ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องทองนี่มันบ่มีความสุขพี่น้องจ๋า อีหลีเด้อ เฮาต้องโฟกัสแบบว่าเฮามีความสุขอยู่บ่ คืออายนี่ เข้าโคกปุ๊บ ก็มีความสุข รางวัล ได้ให้พี่น้องเบิ่ง ได้คุยกับพี่น้อง อีหลีแหละ อายได้ อายเป็นแบบนั้นจ้ะ ไม่งั้นอายบ่มีรอยยิ้มอีหยังดอก เพราะว่าอายก็ม่วนๆ พ่อใหญ่ก็ม่วนไปนำอาย ได้เข้าโคกเข้าดงกับอาย น้องก็มีความสุขเนาะ คนมักเก็บเห็ดเพิ่นก็มักเบิ่งแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตไป ที่แบบว่าเฮาได้ไปหาเห็ดต่างประเทศแบบนี้พี่น้องจ๋า ยังโชคดีที่พ่อใหญ่เข้าใจพาไป เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ของอายมันก็อยู่ส่ำนี้แหละจ้ะ และมีพี่น้องให้กำลังใจ คุยกันนำกันนะจ๊ะเนาะ มิตรภาพดีๆ ดูแลกันไป นี่จ้ะ คุยไป เก็บไป ค่อยฟินเด้ ป๊าด แต่ละดอก อายว่าอายได้เก็บเห็ดขาส้มนี่ก่อนหมู่เลยจ้ะ อายคิดว่านะ มันยังบ่มีไผได้เก็บเลยเนาะ เห็ดดำก็มีอยู่ มื้อนี้โชคดีแฮง <laughs> ความสุขของอาย เบิ่งนะพี่น้องจ้ะ เบิ่งนะ เดี๋ยวอายจะมาเก็บฝั่งนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันติดถนนจ้ะ เดี๋ยวเขาสิมาแล่น แล้วเขาสิตกใจอาย ไป หอมมากเลยเห็ดชนิดนี้ มันก็คล้ายๆกับเห็ดเหลืองนั่นแหละจ้ะ รสชาติก็แตกต่างกันนิดนึง แต่กลิ่นมัน กลิ่นหอมคล้ายๆกัน เปาะ ขาเปาะๆ นี่นะ ตรงที่มีรถจอดประจำจ้ะ เพิ่นสิว่าแล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นมาเก็บ สิมาส่องเบิ่งอะนะ เห็ดข้อยไปไสแล้วน้อ สิว่าละ แม่ใหญ่ KPP จัดการแล้วจ้ะ คือไปหาเห็ดปวกบ้านเฮาคือกันนะ เจ้าต้องไปแต่เช้า ถ้าเจ้าอยากไปส่องเบิ่ง คันซั้นบ่เหลือ อันนี้คือกันแหละ <laughs> แล้วฉันเลิกงานแล้วค่ะ ฉันไปส่องเบิ่งเห็ดโตเหลือเมื่อวานก่อนนะ ว่าละ เพิ่นได้เต็มคุเด้ซะเนาะ ยกตัวอย่างอะนะ มามื้อนี้หมดแล้ว มัน เบิ่งตรงนี้จ้ะ อ้ายเก็บบ่หมดดอกจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็คือเฮาเห็นบ่หมดทุกดอกดอก เห็ดก็ออกจั่งใดบ่ออกข้างถนน ป๊าด สงสัยได้ใส่ถุงเมืออยู่เด้อนี่ ปีที่แล้วอ้ายอบเนาะจ้ะเนาะ อ้ายเมือฝากคนอยู่บ้านเฮาเนาะ 10 คน คนติดตามเล่นเกมจักหน่อย เพราะว่าอ้ายก็ไปฝากทุกคนบ่ได้ ปีนี้อ้ายเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าหนึ่งคือคนอยู่บ้านอ้ายเนาะ พี่น้องอ้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากซิม แต่ว่าเห็ดชนิดนี้ แค่บอกแกงบ่แซ่บจ้ะ ชนิดนี้แกงไม่อร่อยเนาะ ต้องแบบว่าผัด ผัดๆ ทอดๆ โอ้ย เปาะ เกือบเหยียบ สุดยอดอีหลี อ้ายคิดว่าอ้ายจอดอยู่นี่ละเบ้อ เมื่อกี้แน่ พ่อใหญ่จอด บ่แม่นจ้ะ ต้องย่างมาตั้งไกล ความเห็ดดำ สวีเดน